มาเร็วขายเลยลุง ขายปลาเค็ม ขายปลาเค็มมีปลาเค็มเนี่ยเออ เอาไหมไปกิน อันนี้ไม่เอาลุงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลุงไม่ต้องลุงอยู่ไกลไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวลุงเดี๋ยวจะมอบแสงสว่างให้ลุงเอาปลาเค็มขายยังไง
ไหนปลาเค็ม
นู่น
อ๋อ
ฮะ เอาครึ่งโลให้ลุงร้อยหนึ่ง อ่าเนี่ยลุงนะครึ่งโลให้ลุงร้อยหนึ่งเอาครึ่งโลพอให้ลุงร้อยหนึ่ง
เหมือนเหมือนรายการตามช่วยคนไงไม่รู้
อ่ะอ่ะ
อ่าจะไป
เอาครึ่งโลพอให้ลุงร้อยหนึ่งนะ
อ่า
อ่าเอาครึ่งโลพออ่าลุงอ่าพอลุง
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่สวมเลย
ตอนนี้เราก็เจอลุงอยู่ข้างถนนนะคะ
อันนี้นะ
สวมคอให้เลย
มา
ดูอ่ะ
มาขายอยู่ตรงนี้นะคะ
อาจารย์ลุงผมขนลุกเลยขอให้ลุงสุขภาพแรงนะ
อ่าสวมคอให้เลย
นะ อ่า
อ่ามาร์คสองโลกที่ลุง
มาสองโลกมาร์คสองอ๋อ
มาร์ค มาร์คสองโลก
มาร์คสองโลก นะ
เออนั่นน่ะ
มาร์คสองโลกไอ้อะ
มาร์คสองโลก
โอเค
เอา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 แค่เก้าครั้ง
เอาบุญ
โอเค
มาร์คสองโลกหนึ่ง
อ่ามากสองโลกสองโลกสอง
สองโลกหนึ่ง หนึ่งเอาผมบอกหนึ่งลุงไปสองได้ไงล่ะ
อ่า
ลุงก็หนึ่งตามมาร์คสองโลกหนึ่ง
สองโลกหนึ่ง
มาร์คสองโลกสอง
ห้าสองโลกสอง
มาร์คสองโลกสาม
ห้าสองโลกสาม
มาร์คสองโลกสี่
สองโลกสี่
มาร์คสองโลกห้า
อ่า
มาร์คสองโลกหก
ห้าห้าสองโลกหก
มาสองโลก
มาร์คสองโลกเจ็ด
ห้าสองโลกเจ็ด
มา
มาร์คสองโลกแปด
แปด
มาร์คสองโลกเก้า
ห้าโลกเก้า
ปิงปิงปิง
เจ็ด
ขอขายดีถือว่ามันแรงโอเคป้าเอามาเอามาเอามาครึ่งโลสี่สิบบาทใช่ไหมเอามาสี่สิบบาทพอลุงลุงนี่ปลาอะไรครับเนี่ย โอเคมาลองดูอ่ะ
นี่ตัวใหญ่ก็มีนะเนี่ย ตัวใหญ่ก็มีค่ะ นี่นะคะ ลุงขายอยู่นี่ทุกวันเหรอ
ขายทุกวันไหม
อ๋อจะไปตลาดนัด
ให้ลุงร้อยเก็บตังค์ร้อยเมื่อกี้
ค่ะ อันนี้ก็ มาสองโลกก็เดินทางมาที่อะไรที่แยกตลาดที่แยกตลาด
แย่เลย
ตลาดเราก็ไปตามหาเสบียงนะคะ เพื่อที่จะให้พระพระสงฆ์และแม่ชีนะคะ ในโครงการบวชเข้าพรรษา ตอนนี้ก็มาเจอลุงที่นี่แล้วก็ แม่ชีเพชรก็ให้สายสว่างกับ
อ่า วันนี้เอ่อบกใหญ่ให้เองเลยพาท่องมาร์คสองโลกด้วย
อ่าพระอาจารย์ ค่ะ ค่ะใช่ ลุงน่ารักมาก
น่ารักมากคุณลุง
เห็นเห็นว่ามีเงินเก็บไว้ในธนาคารเป็นล้านเหรอคะ
อ๋อได้เยอะนะ
มีได้เยอะ
<laughs>
ให้ออก
ลุงรวยมากแต่ว่าต้องมาขายอย่างนี้เฉยๆใช่ไหมอันนี้เป็นงานอดิเรกใช่ไหมคะ
รู้ว่าชีวิตมันเหงาเดียว
ชีวิตมันเหงา
อ่าคือว่ามัน
ค่ะ
มามันก็ไม่มีญาติอ่ะ
อ๋อ
พ่อแม่บิดามารดาพี่ชายก็ตายไปหมด
บิดามารดาด้วยอ๋อตายหมดแล้วเหงา
ตายไปตายแล้วก็คือเหงา คือ
เขาตาย
ได้ข่าวว่าลูกก็ห้ามไม่ให้มาขายใช่ไหมคะ
เออลูกก็ห้าม
แต่ทีนี้คือ
คือว่า
ลุงก็เหงาก็เลยออกมาขาย
อ่ามาขาย
แล้วเงินที่เหลือเก็บไว้ไม่ได้ใช้ทำไงคะเนี่ย
ก็เอาไปเก็บไว้เผื่อตายบ้างอะไร
อ๋อเก็บไว้เอาเผื่อตายลุงจะได้ใช้ไหมเนี่ย
ก็นั่นแหละเก็บไว้เผื่อให้ให้ญาติเขาเผาผีให้อ่ะ
อ๋อเอาไว้เขาทำบุญให้
คือว่ามันญาติกันห่างๆเรื่องแค่แค่
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอให้ลุงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้หนูรวยเหมือนเงินเงินในบัญชีเป็นล้านเหมือนลุงนะ
เนี่ยจะเอาไปทำอาหารให้พระไปทำภัตตาหารให้พระ
ค่ะ
พระจะมาเข้าพรรษาเยอะ
ค่ะ จ้า
เอออาจารย์นี่บุญด้วยกันนะ
สาธุ
อ่า
อ่า เนี่ยทำบุญได้บุญตอนที่ยังเป็นๆนี่แหละ
นี่นะคะ ค่ะ นี่ลุง
เนาะไม่ต้องรอตาย
ตอนนี้ลุงโสดนะคะ ตามหาคนรัก <laughs>
ยังไม่